แล้วก็มีสมาชิกคนหนึ่งบอกว่าโอเคดื่ม Propolis ของเราแล้วเนี่ย ขึ้นผื่น คุณตอบเขายังไง แต่เป็นเรื่องตลกบางครั้งเราไปบอกเขาอะไร มันขับอ่ะ มันขับอะไร มันไม่ใช่ Propolis ของเราประโยชน์มันไม่ใช่ มันไม่ขับหรอกแต่มันให้ประโยชน์มหาศาลมันมีสารฟลาโวนอยด์มันมีสารอะไรที่โอเคโดยรวมของมันตัว Propolis เนี่ยมันมีสรรพคุณในการฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อโรคเลยล่ะเพราะฉะนั้นของเรามันไม่ไปอย่างนั้นหรอก นะคุณบอยรายงานผมว่าผมบอกโอเคคุณเช็คให้ดีนะครับว่าเขาใช้เขาทำไมถึงขึ้น นะครับนั้นคุณต้องถามเขาว่าโอเค เขาดื่ม Propolis ของเราอย่างเดียวหรือเปล่า เขาดื่มอาหารเสริมตัวอื่นด้วยหรือเปล่าเขากินอะไรเข้าไปบ้างหรือเปล่า เห็นไหมครับอันนั้นคือหมายความว่าคุณจะทำธุรกิจคุณต้องตอบได้ งั้นผมให้คุณทิติวัฒน์กลับไปถามโอเคผู้ใช้ใหม่ งั้นคำตอบกลับมาคืออะไร คุณทิติวัฒน์อยู่ที่ไหนครับ งั้นคำตอบก็คือเขาจะใช้ไอ้ไอ้ยาไอ้ที่อะไรนะ อย.ก อาอยสิบห้าไปทายากันยุง คือบ้านแกยุงเยอะแกก็เลยโอเคโดนยุงกัดก็เลยความเข้าใจว่าอย่างนี้เห็นไหม มันง่ายๆแล้วนั่นก็โอเคคนเราเนี่ยบางทีเขาซื้อสินค้าเราไปบริโภคแล้วนี่คุณตอบเขาไม่ได้แล้วเขาก็ย้อนกลับมา เราก็เลยงงกันเป็นแถว ต้องชัดเจนครับต้องชัดเจนเพราะฉะนั้นในบริษัทเองเนี่ยวันนี้ที่อยากจะคุยด้วยบางอาจจะดูจริงจังสักนิดหนึ่งขึงขังสักนิดหนึ่งนะครับวันยังไงก็ขออภัยสักนิดหนึ่งนะเดี๋ยวบอกว่าวันนี้ประชามาพูดหน่อยดูเครียดจังนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราผมเข้าใจว่าทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องประชุมอย่างนี้เรามีเป้าหมายอันเดียวกันนะครับเรามีเป้าหมายเป้าหมายก็คืออนาคตของเรานะครับเป้าหมายของเราก็คือความมั่งมีเป้าหมายของเราก็คือความมั่งคั่งความมั่นคงนะครับของชีวิตอันเราต้องเรียนรู้ปั้นการรู้จักสินค้าปั้นคอร์ส เอ็น ดี โอ ที่บริษัทจัดนะครับผมพยายามที่จะให้สำนักงานใหญ่ทุกที่นี่เนี่ยจัดทุกๆวันอังคารนะครับเราจะมีคอร์สเรื่องของ สาม เอส นะครับโดยรวมโดยรวมนะครับ เอ บี ซี เป็นหนึ่งในหลักสูตรที่เป็นคอร์สที่ให้ความสำคัญต้องให้ความสำคัญมากที่สุด วันถ้าคุณรู้จักใช้ เอ บี ซี แล้วคุณจะไปทำ สาม เอส เนี่ยมันง่าย นะครับเพราะถ้าคุณเข้าใจ เอ บี ซี อย่างถ่องแท้แล้วคุณบอกลูกทีมของคุณไปทำ สาม เอส แล้วเนี่ยมันง่าย เพราะให้เข้าใจ เอ บี ซี อย่างถ่องแท้วิธีการมันเป็นตัวช่วย เป็นตัวช่วยจริงๆนะครับในห้องประชุมแห่งนี้หลายหลายคนนะครับคนที่เคยมีประสบการณ์กับกับธุรกิจขายตรงมาแล้วเนี่ยพอบอกครับว่า ABC-T UP แล้วเนี่ยจะปฏิเสธคอร์สนี้ไม่ได้เลยถ้าคุณปฏิเสธคอร์สตัวนี้เมื่อไหร่แล้วเนี่ยคุณจะเหนื่อยนะครับ ทำด้วยความเข้าใจ คุณจะรู้สึกว่าโอเคถ้าคุณเข้าใจคอร์สนี้คุณจะรู้สึกเลยว่าโอเควิธีการทำแล้วมันง่ายเลยไม่ต้องหลงทางครับไม่ต้องไปปีนเขาครับ เข้าใจคอร์สนี้เหมือนกับคุณนั่งรถไฟฟ้าเลย นั่งเครื่องบินเลย สายด่วนเลยพาให้คุณประสบความสำเร็จ นะครับแต่ว่าอยากจะให้เข้าใจว่าโอเคระยะเวลาชั่วโมงกว่าต้องเก็บเกี่ยว แล้วใช้ให้เป็นนะครับแล้วเราจะรู้ที่จริงบางคนเนี่ยถูก recruit โดยโดยระบบ เอ บี ซี อยู่ในตัวแต่เราไม่รู้ตัวเอง นะครับที่จริงหลายคนถูกแม่ทีมใช้ระบบของ เอ บี ซี โดยที่ตัวเราเองไม่รู้ตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจและผมอยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับคอร์สของบริษัทและผู้นำของเราหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จก้าวสู่ จี เอ็ม ก้าวสู่ ดี เอ็ม ผมบอกได้เลยนะครับว่าทุกคนผ่านคอร์สพวกนี้หมด ไม่มีการทำ MLM โดยที่โอเคไม่ต้องฟังประชุมไม่มีการทำ MLM โดยที่บอกว่าโอเคไม่ต้องเรียนรู้ หลายท่านครับ มีครับอย่างเงี้ยโอเค สมมุติว่าเราได้ลูกทีมมาคนหนึ่งแล้วก็ทำไปหนึ่งเดือนสองเดือนเสร็จแล้วก็มาบอกคุณว่าไม่ทำละ โบนัสน้อย เราตอบเขายังไงเราแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรมันเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในแผนการตลาดของเราเนี่ยทั้งหมดเก้าข้อตรงนี้เนี่ย บริษัทจ่าย หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าโอเคจากข้อสองถึงข้อเก้านะครับ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ข้อที่หนึ่งไม่คิดนะครับ ให้ชัดเจนให้ชัดเจนแผนการตลาดของเราทำงานจริงๆแล้วแผนธุรกิจของ แอ็ดเวล นี่ออกแบบมาห้าสายงานแค่นั้นเองก้าวสู่ตำแหน่งที่สูงที่สุดได้ ห้าสายงานแค่นั้นเองทำให้เป็นนะครับ ทำให้เป็นแล้วมันไม่ได้ยากเลยนะครับอย่าอย่าทำคะแนนแบบโอเคผมพยายามคุยวันนี้ผมมีเวลาว่างผมพยายามที่จะลงมาชั้นเจ็ดเพื่อที่จะคุยกับทุกๆคนว่าเซตห้าสายเซตห้าสาย นะครับมันไม่ต้องทำโอเคแตกกระจายออกไปนะครับมันโอเคคุณทำห้าสายแล้วเนี่ยคุณจะเริ่มเข้าสู่แผนการตลาดเข้าสู่ระบบหุ้นเลย นึกภาพดูสิครับนึกภาพการเติบโตของบริษัทนึกภาพยอดขายของบริษัท แล้วคุณได้แบ่งหุ้นทุกเดือนเนี่ยโดยตำแหน่ง จี เอ็ม แล้ว Qualify ทุกๆเดือนห้าสายเนี่ย มันเป็นเงินโบนัสนะครับที่คุณต่อไปนี้เนี่ยจะรับทุกเดือน มันมั่นคงครับมันมั่นคงยิ่งกว่าคุณซื้อประกันชีวิต นะ คุณปอยขายประกันอย่าเพิ่งโกรธนะ นะครับแต่ว่าแต่เพียงแต่จะบอกให้ฟังว่าเวลาคุณซื้อประกันชีวิตแล้วเนี่ยนะที่จริงบางครั้งเป็นการอุปมาอุปไมยสักนิดหนึ่งว่าโอเคคุณคุณซื้อประกันชีวิตหลายคนบอกว่าโอเคมันประกันแล้วครับประกันชีวิตครับ แต่คนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อ แล้วเวลาคุณซื้อประกันชีวิตโอเคคุณต้องรับผิดชอบไหมครับ จ่ายเบี้ยทุกทีเวลาจ่ายเบี้ยกับผัดวันกับวันพรุ่งโอเคพรุ่งนี้จ่ายได้ไหมเดือนหน้าจ่ายได้ไหมมันก็มีปัญหาแต่โอเคคุณทำเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จผมถึงบอกว่าต่อไปนี้นะครับผมอยากให้ทุกๆท่านให้ความสำคัญกับคอร์สที่บริษัทจัดขึ้น นะครับอันการเรียนรู้แค่นั้นเองนะครับการเรียนรู้หลายๆคนนะครับในห้องประชุมแห่งนี้หลายๆคนผมเห็นการเติบโตของเขาจากคนที่ขี้อายจากคนที่พูดไม่เป็นนะครับ นะเขาถูกพัฒนาจากห้องประชุมแห่งนี้ ผมบอกได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆและเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆว่าทุกคนที่เรียนรู้ด้วยระบบของมันเรียนรู้คอร์สของบริษัทแล้วเนี่ยจะพาคุณประสบความสำเร็จ นะเอาวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าโอเค นะกะทิกะทิเลยนะครับแล้วก็ไม่อยากใช้เวลานานนะครับเพราะว่าได้ข่าวว่าโอเค จี เอ็ม ของเราเตรียมการบ้านมาอย่างเต็มที่ นะครับแล้วก็ให้ให้ประโยชน์อย่างมหาศาลแต่ดูแล้วฟังดูแล้วเราบอกได้เลยว่าฟังดูแล้วทุกคนจะบอกได้ว่าง่ายวิธีการก็ง่ายเทคนิคก็ง่ายนี่คือเทคนิคเลยครับ นะครับในเรื่องของคอร์สเป็นเรื่องของเทคนิคนะครับให้ความสำคัญกับคอร์สสิครับแล้วผมการันตีเลย การันตีวันนี้สิ่งที่คุณเรียนรู้มานำไปถ่ายทอดสิ่งที่คุณคุณได้ยินมานำไปถ่ายทอดแล้วจำเอาไว้นะครับคอร์สของ เอ บี ซี สิ่งที่วันนี้เรียนรู้ถ้ามีโอกาสฟังซ้ำหรือต่อไปถ้ามีอีกคุณอยากให้มาฟังซ้ำเหตุผลที่ผมอยากให้ฟังซ้ำเพราะอะไร เพราะผมอยากให้คุณสามารถที่จะทำคอร์สด้วยตัวเองได้ทุกทุกคอร์สของบริษัทถ้ามีสมาชิกคนไหนหรือแม่ทีมคนไหนทำคอร์สได้ตัวเองแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุณจะเป็นคนที่มีรายได้มากที่สุด มีรายได้มากที่สุดคุณสามารถที่จะโอเคประชุมลูกทีมคุณด้วยตัวเองได้เลยไม่ว่าที่ไหน นะครับมันวิธีการครับถ้าคุณไม่เรียนรู้คุณจะถ่ายทอดได้อย่างไร นั่ง table อยู่ข้างนอกเนี่ยคุณจะต้องสอนเขาแล้ว สอนเขา ABC-T UP นะครับในตัวนี้เนี่ยโดยประสบการณ์ตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้เรียน